มังสาหารครับแล้วก็มาเก็บไว้ที่อำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานีครับเป็นเวลาร่วม 17 ปีแล้วครับท่านทั้งหลายครับตัวผมเองมีโอกาสได้เจอเขาเมื่อประมาณสัก1เดือนที่ผ่านมานี่เองครับเจอแล้วเกิดความรู้สึกดีรู้สึกชื่นชอบและรู้สึกประทับใจครับเลยทาบทามคุณบุญเลิศครับแล้วก็รับมาประจำการที่โชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับในวันที่ 10 กับเดือน ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมาครับมาอยู่ที่นี่ก็ร่วมเดือนกว่าๆแล้วครับทั้ง 100 กว่าท่านครับและนี่คือความสวยงามที่ผมจะเริ่มเจียระไนให้จากปีกไม้ฝั่งด้านซ้ายนี้แล้วกันครับฝั่งด้านซ้ายเป็นปีกไม้ของไม้ตะเคียนนะครับแล้วก็มีอายุอย่างที่บอกครับเนิ่นนานมากๆครับจากวันเป็นเดือนครับจากเดือนเป็นปีจากปีเป็นหลายๆปีครับจากหลายๆปีเป็น10ปีน่าจะเป็นร่วม100ปีครับแล้วก็ทำให้เกิดลายเส้นที่มีความสวยงามแบบนี้ครับผลงานของธรรมชาติครับเกิดการกัด